สวัสดีค่ะ มาเจอกันตรงนี้ในคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาด้วยงานเสื้อนะคะ เป็นงานเสื้อชีฟองเกาหลีเนื้อเขาจะเป็นแบบเนื้อละมุนค่ะ ลูกค้าเนื้อละเอียดแล้วก็เป็นแบบเรียบๆลื่นๆนะคะ เกรดผ้าคุณภาพมากค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้น้องเนสจะมีไซส์นะคะ ตั้งแต่ 42 แล้วก็ 44 นิ้วค่ะ ลูกค้ามีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายลายผ้าไปชมกันเลยค่ะสำหรับรุ่นแรกที่น้องเนสใส่นะคะ ลูกค้าจ๋ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นรอบอกนะได้ถึงนะคะ ลูกค้าจ๋า 42 นิ้วค่ะนี่เลย มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 3 สีด้วยกันค่ะ อก 44อก 42 นิ้ว น้องเนสใส่อก 42 นิ้วนะคะ มีด้วยกัน 3 สีเป็นลายผ้าโทนสีแบบอ่อนๆ แต่ว่าไม่ธรรมดานะลูกค้ากับลายผ้าของเขานะคะ มีด้วยกัน 3 สีนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้า F มาว่าเป็นสีเขียวค่ะต่อด้วยสีเทานะคะ แล้วก็น้องเนสใส่จะเป็นสีน้ำตาลนะ มีด้วยกัน 3 สีรอบอก 42 นิ้วค่ะ ในราคาเพียง 199 บาทเท่านั้นค่ะ น้องเนสจะบอกลูกค้าว่า ถ้าลูกค้าได้งานป้ายนี้ไปนะคะ ลูกค้าจ๋าราคาดีมากๆ แล้วก็คุณภาพภาพดีสุดๆเลย ใครรับรีบ F มาเลย 3 สีด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบอก 42 นิ้วรุ่นต่อไปกันเลย สำหรับรุ่นต่อมาตัวนี้นะคะ เป็นทรงสวมหัวทั้งหมดในคลิปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแขนยาวมีกระดุมที่ข้อมือด้วยนะ เป็นทรงสวมหัวค่ะ แล้วก็ลวดลายลายผ้าของเขานะคะ ลูกค้าจ๋ามีด้วยกันทั้งหมด4สีนะ เดี๋ยวตรงนี้จะให้ดูลายผ้าใกล้ๆนะ ตัวนี้นะคะ ผ้าเนื้อละมุนมากๆ ลูกค้าราคา 199 อกไม่เกิน 42 นิ้วค่ะ น้องเนทอก 32 นะ ใส่หน้าผ้า 42 อยู่นะคะ ใครชอบลายผ้าตัวนี้ลูกค้าจ๋า F มาว่าเป็นสีขาวนะคะ ต่อด้วยสีครีมค่ะ ส่วนตัวนี้ลูกค้า F มาว่าสีดำนะ ลายผ้าจะเป็นลายภาษาอังกฤษเรียงแถวลงมานะคะ ตัวนี้จะเป็นดำ ส่วนน้องเนทใส่ลูกค้า CF มาว่าเป็นสีชมพูนะคะ เป็นพื้นดำลายภาษาอังกฤษจะเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่เลยลายผ้านะคะ รอบอกไม่เกิน 42 นิ้วในราคา 199 บาท แคปหน้าจอสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อกไม่เกิน 42 นิ้วสาวไซส์เล็กสาวไซส์ไม่เกิน 40 นะคะ ได้ถึง 42 นิ้วเลยใครชอบก็จัดกันมาเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูรอบอก 42 นิ้วรุ่นต่อไปกันเลยสำหรับรุ่นต่อไปตัวนี้ค่ะลูกค้า ลายผ้านะคะ ลูกค้าตัวนี้มันจะเป็นคนละลายผ้ากันแต่ว่าน้องเนทให้ไปรุ่นเดียวกันนะ รอบอกไม่เกิน 42 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะ จะมีสีดำแล้วก็น้องเนทใส่จะเป็นสีขาวนะ ให้ไปในรุ่นเดียวกันเลย ตัวที่น้องเนทใส่จะเป็นตัวคอวีนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นทรงคอกลมนะคะไม่เกิน 42 นิ้วในราคา 199 ใครชอบรุ่นนี้ลูกค้าดูรหัสด้านล่างแล้วก็แจ้งว่าดำหรือว่าขาวนะคะ รอบอก 42 นิ้ว รุ่นสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าขยับไซส์ขึ้นมาเป็น 44 นิ้วกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นสุดท้ายในคลิปแล้วนะคะ ลูกค้ารอบอกได้ถึง 44 นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายแบบลายพิกเซลเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะลูกค้าจ๋ามีด้วยกัน 2 สีค่ะ มีสีดำกับสีขาวนะคะ เป็นทรง pattern แบบหน้าสั้นหลังยาว เป็นงาน pattern เดียวกันหมดค่ะ ลูกค้าคือเป็นงานผ้าชีฟองเนื้อดีนะคะ ลูกค้าเนื้อละมุนนะ แล้วก็ที่ตรงนี้ใส่จะเป็นทรงสวมหัวค่ะ ปกคอปกแล้วก็วีเล็กน้อยนะคะสองสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนี้จะวัดความยาวเสื้อนะ ความยาวเสื้อจะพอๆกันหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าจะอยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 26 นิ้วนะคะ ใครรับตัวไหนก็แจ้งกันเข้ามานะคะ แคปหน้าจอดูรหัสด้านล่างแล้วก็ส่งเข้ามาใน LINE แอดตรงนี้เลยจ้า ทักเข้ามาใน LINE แอดของร้านนะคะ หรือว่าจะเป็นโทรสั่งได้เช่นกันนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เจอน้องเน็ตในคลิปทุกๆวัน 2 รอบนะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น แต่ว่าในไลฟ์ก็เจอกันบ่อยๆเช่นกันนะคะ จะบอกว่าเข้ามาในไลฟ์นะคะ ลูกค้าเข้ามาในช่องก็คือเจอน้องเน็ตเจอแม่กันบ่อยๆกันไปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ